ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการติดตามและรายงานสถานการณ์น้ำนะครับ ณ วันที่ 14 เดือนตุลาคม 2568 ครับ ถ้าดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานครับ ก็เหลืออีกประมาณ 16 วันเท่านั้นนะครับ ของการบริหารจัดการน้ำฤดูฝนนะครับ ซึ่งเราก็จะเริ่มฤดูแล้งนะครับ การบริหารจัดการฤดูแล้งในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นปลายฝนนะครับของฤดูฝนปีนี้นะครับ จากสถานการณ์น้ำดังกล่าวนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองเราโฟกัสไปที่ เขื่อนหลักทั้ง 4 แห่งนะครับ เขื่อนภูมิพลนะครับ ที่กั้นแม่น้ำปิงที่จังหวัดตากนะครับ เขื่อนสิริกิติ์ครับที่กั้นแม่น้ำน่านนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ปัจจุบันจะเห็นว่าเขื่อนภูมิพลเองนะครับมีน้ำอยู่ที่ประมาณ 92% นะครับ หรือมีช่องว่างประมาณสัก 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เขื่อนสิริกิติ์ครับ อยู่ที่ 97% ครับมีช่องว่างอยู่ที่ 300 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าทางต้นน้ำของเรานะครับ การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ ได้มีการใช้ฟังก์ชันของเขื่อนกักเก็บน้ำในการกักเก็บน้ำในต้นน้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ จะเห็นว่าการระบายน้ำของ2เขื่อนตรงนี้นะครับ ปิงวังยมน่านนะครับ ทั้งเขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมาด้วยในลุ่มน้ำวังเองนะครับ เราพยายามกักเก็บน้ำให้เต็มที่นะครับเห็นว่าการระบายน้ำในปัจจุบันครับ จากการประชุมร่วมกันกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กับทางสทนช.นะครับ กับทางสสน.เองเมื่อเช้านี้นะครับ เราก็ได้มีการพิจารณาในการที่จะปรับลดการระบายน้ำเขื่อนสิริกิติ์นะครับ ลงนะครับ เพื่อลดผลกระทบที่เกิดใน แม่น้ำน่านแถวจังหวัดพิจิตรนะครับ แถวทุ่งมรกำแถวท้ายของทุ่งมรกำด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจากการที่เราใช้เขื่อนกักเก็บอย่างเต็มที่นะครับทำให้ปริมาณน้ำนะครับที่ปิงวังยมน่านมารวมกันที่จังหวัดนครสวรรค์ มีแนวโน้มที่ทรงตัวนะครับ และอาจจะมีแนวโน้มลดลงอย่างช้าๆนะครับ เนื่องจากปัจจุบันครับก็มีปริมาณฝนที่ยังตกกระจายอยู่ในแถวของภาคกลางเองนะครับเห็นว่ามี ร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณภาคกลางอยู่ในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีฝนที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจากสถานการณ์น้ำที่มารวมกันที่นครสวรรค์ตรงนี้ครับเรายังใช้เขื่อนเจ้าพระยาในการที่บริหารจัดการน้ำนะครับ โดยปัจจุบันเราระบายอยู่ที่ 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ยังคงการระบายเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็เรามองว่าคงจะไม่ระบายมากกว่านี้นะครับ ซึ่งจะมีการระบายลดลงนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 20 เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีการระบายลดลงจากตอนนี้นะครับ เป็นลำดับนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับจะเห็นว่าจากน้ำนะครับที่บริเวณขังบริเวณในทุ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งพพยา ทุ่งผักไห่ ทุ่งพระเจ้าเจ็ดนะครับ ทุ่งพญาบลือนะครับ ที่ขังอยู่ในทุ่งต่างๆนะครับ ทุ่งทาวุ้งนะครับ ทุ่งบางบานนะครับ ตรงนี้ครับ ก็การระบายน้ำจากทุ่งต่างๆ ลงลำน้ำเจ้าพระยาครับยังระบายได้ ไม่ดีเท่าที่ควรเนื่องจากลำน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับแม่น้ำระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นยังมีแนวโน้มที่สูงอยู่ถึงแม้เราจะมีการสูบช่วยก็ตามนะครับซึ่งจากสถานการณ์ตรงนี้ครับเราก็ได้มีการคาดการณ์ว่านะครับแบรนด์น้ำทุ่งต่างๆเนี่ยจะระบายได้ดีนะครับก็คงเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับหรือประมาณหลังลอยกระทงเป็นต้นไปนะครับปริมาณน้ำก็จะสามารถระบายได้ดีครับซึ่งเราก็จะสามารถทำนาปลังได้นะครับอย่างเต็มพื้นที่ในเขตชลประทานในลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับก็ถือว่าจากการนั้นนะครับกรมชลประทานเองก็ได้มีการคิดแผนนะครับในการที่จะบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งนี้แล้วนะครับที่เริ่ม1 พฤศจิกายนครับ โดยเรามีแผนที่จะสนับสนุนการทำนาปลังในเขตชลประทานครับโดยเฉพาะพื้นที่ทุ่งต่างๆนะครับ ที่ได้รับอุทกภัยหรือน้ำที่ท่วมขังเป็นเวลานานนะครับเรามีแผนที่จะเตรียมน้ำต้นทุนนะครับจากเขื่อน ข้างบนนะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ในการที่จะสนับสนุนน้ำเพื่อทำนาปลังในปีหน้าเพื่อพลิกจากวิกฤตเป็นโอกาสนะครับจากการที่น้ำมาก พื้นที่น้ำท่วมต่างๆนะครับเราพยายามจะระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ท่านได้ทำนาปลังเป็นการชดเชยรายได้ ในส่วนที่ท่านสูญเสียไปในเรื่องของช่วงของอุทกภัยนะครับที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทีนี้นั้นครับนอกจากเราจะมีการ ที่จะวางแผนเรื่องการทำ บริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งที่กำลังถึงนี้แล้วนะครับในช่วงของปลายฝนตรงนี้ครับ เราคงต้องมาโฟกัสกันที่แถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองซึ่งตอนนี้ครับอิทธิพลน้ำเหนือเนี่ยครับก็กรมชลประทานก็ยืนยันนะครับว่าอิทธิพลดังกล่าวนะครับ น้ำจะไม่ล้นตลิ่งเข้าท่วมเขตกรุงเทพมหานครนะครับจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะไม่ล้นตลิ่งเข้าท่วมกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอนแต่ก็ยังมีผลกระทบในแถวชุมชนริมน้ำที่อยู่ริมแม่น้ำที่อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำขึ้นน้ำลงของน้ำทะเลนะครับสิ่งที่เราเฝ้าระวังตอนนี้คือเรื่องของฝนตกในพื้นที่ครับกรมชลประทานเองนะครับโดยท่านทิบดีนะครับท่านสุริพลนุชอนงค์ครับท่านรองทิบดีเดชเล็กวิชัยครับท่านก็ได้มีการมอบนโยบายไปยังสำนักงานชลประทานที่ 10 11 12 ครับในการรับน้ำต่อเนื่องกันนะครับตั้งแต่พื้นที่จังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนะครับจนออกปากอ่าวที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับให้มีการรับน้ำต่อเนื่องกันระหว่างพื้นที่ครับประกอบกับครับในเขตสำนักงานชลประทานที่ 11 ครับก็ได้มีการประสานกับทางกทมนะครับในการรับน้ำต่อเนื่องระหว่างคลองที่ต่อเชื่อมกับทางในเขตกทมครับเพื่อเป็นการพร่องน้ำในระบบนะครับเพื่อมีการพร่องรับน้ำฝนที่จะตกหนักในช่วงนี้ครับในเขตทั้งกรุงเทพและปริมณฑลครับในการที่จะไม่ให้เกิดการท่วมขังนะครับหรือท่วมขังก็เป็นระยะเวลาที่ไม่นานนักนะครับ โดยกรมชลประทานครับขอยืนยันว่าในเรื่องการเตรียมความพร้อมของสถานีสูบน้ำต่างๆนะครับการกำจัดสิ่งกีดขวางต่างๆนั้นครับก็ตอนนี้ก็สามารถดำเนินการได้ตามนโยบายที่ทางกรมชลประทานได้วางไว้คือสามารถใช้งานนะครับมีความพร้อมในการใช้งานนะครับอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นการช่วยในการระบายน้ำที่จะตกฝนที่จะตกในพื้นที่นะครับเพื่อออกสู่ฝั่งทางบางปะกงนะครับสูบออกทางชายทะเลให้เร็วที่สุดนะครับทั้งนี้นั้นครับ ประชาชนนะครับถึงแม้นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงปลายฤดูฝนนะครับ น้ำภาคเหนือนะครับที่มาสู่ภาคกลางนะครับก็ผ่านจุดที่สูงสุดไปแล้วนะครับณพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นอยู่ในช่วงของการปริมาณน้ำที่อยู่ในขาลงนะครับสถานการณ์น้ำจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้นั้นครับ เราก็ยังต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับ ก็คงนะครับฝากนะครับในเรื่องของประชาชนที่จะรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับก็ขอให้รับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการนะครับรวมทั้งนะครับสามารถโทรติดต่อนะครับหรือโทรมาสอบถามสถานการณ์น้ำของกรมชลประทานได้ครับจากสายด่วน 1460 กรมชลประทานครับเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลแก่ท่านนะครับพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ แชร์การดำเนินงานกับท่านเพื่อให้การดำเนินการณช่วงของปลายฝนตรงนี้ครับเป็นไปอย่างเกิดประสิทธิภาพให้มากที่สุดครับ